สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตัดอ้อย รถตัดอ้อยจากแดนแผ่นดินใหญ่ LIUGONG พี่น้อง LIUGONG เอส เก้า สาม ห้า เอ นี่แกะกล่องมาได้หนึ่งเดือนพี่น้อง เอ๊ะเดือนกว่าๆสีเหลือง โอ้ยยังรอพี่น้อง แรงม้าสูงสุดสี่ร้อยนะครับ เครื่องขมิ้นหกสูบ หกสูบเทอร์โบ คอมมันเร็ว เป็นขมิ้นอเมริกานะครับ มีช่องสามตัว ฝีมือจัดจ้านครับเสียกร แกะใบแดงมาเลยครับ เป็นรถตัดอ้อย ล้อยาง สิบเจ็ดตันพี่น้องตีเลยสิบเจ็ดตัน โซตั้งรับครับ เออ คนขับฝีมือจัด ที่เล่นไปกับหมื่นตันนะพี่น้อง โอ้ ถือว่าสุดยอดครับสำหรับ LIUGONG อ่า เอส เก้า สาม ห้า เอ อ๋อ ระหึ่มพี่น้อง LIUGONG โอ้ยังรอ ดูระบบลำเลียงนี่ไม่ธรรมดาครับ ล้อยางนี่ ล้อหน้าเล็กนี่แปดน็อตครับ โอ้ข้างหลังนี่สิบสองน็อต ดูเกลียว อ่า เกลียวและปากนะครับในการตัดอ้อย ใบมีดแปดใบครับ โอ้สวดทรง วี ไอ พี ระบบจอยสติ๊ก แล้วก็มีที่ อ่าเวลา เวลาจะจมนี่ กันล้อฟรีด้วยนะพี่น้องมีที่ พูดง่ายๆว่าเทคโนโลยีสุดยอดครับหลอดไฟ แอล อี ดี เต็มไม่หมด อ่ะ LIUGONG ไม่ได้ทำรถตัดอ้อยอย่างเดียวครับ ยังทำรถขุด รถไถ มอเตอร์เกรเตอร์พี่น้อง รถตักล้อยาง หรือว่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมนี่ทำหมดเลย นะครับการเกษตรก็ทำ หกสิบห้าปีแล้วครับ ที่ก่อตั้ง LIUGONG มา เกิดขึ้นมาหกสิบห้าปีแล้ว รถขุดใหญ่ๆก็มีพี่น้อง รถไถ ก็มี มอเตอร์เกรดเดอร์หรือว่าบูลโดเซอร์น้องรถแทรกเตอร์ สายดัน LIUGONG ก็มีครับ ยี่สิบสี่สาขา ในเมืองไทย ยี่สิบสี่สาขานะครับ ส่วนรถตัดอ้อยก็ บุรีรัมย์นี่น่าจะสองคันนะครับ โอ้ ล้อแท็กก็มีน้อง วันหนึ่งนี่ capacity นี่ ความเร็วของเขานะครับนี่ สำหรับรถตัดอ้อย ประมาณ เขาตัดได้ อากาศร้อนไหมน้องบุรีรัมย์ ดีครับลมไปคนละทาง LIUGONG เอส เก้าสามห้า เอ เตะต้นอ้อยพี่น้อง หุ่นดีมากเลย โอ้เรื่องคอมเมนต์นะ คอมเมนต์หกสู โอ้ ต้องวิ่ง วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยพี่น้อง เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ วิ่งถอยหลังครับ เดือนกุมภายังร้อนจัดครับ ร้อนมาก โซนบุรีรัมย์ร้อนจริงๆครับ สิบเจ็ดตัน ดูการลำเลียงครับ สิบล้อตั้งรับฟุโซ เสียกรจัดให้ครับ ค่าตัวน่าจะ ผมไม่แรงครับนะ ก็สิบล้านมีทอน ทำรถขุด โอ้รถขุดใหญ่ๆก็มี โดยเฉพาะรถตักด้วยน้องตักล้อยาง แล้วก็สายปาดครับ บูลโดเซอร์ครับบูลโดเซอร์ก็ทำนะ โอ้ ดูเกลียวพันอ้อยพี่น้อง ข้างบนก็ ตัดใบอ้อยนะครับ เอ่อ ไปกลับประมาณครึ่งโลครับ โอ โอเค คนขับนี่ครับ ทุกมือ อ่าถังดับเพลิงก็มีครับระบบ safety ปีนี้เอาสัก สองหมื่นตันไหมเนาะ สองหมื่นตัน จะทำได้ไหม โอ้เสียกรขับเองนะเนี่ย มีทรายด้วยมีทรายครับ โอ้ ใช้เวลา แปดนาที LIUGONG ก็ อ่า อ่าน LIUGONG หรือว่า LIUGONG ก็ได้พี่น้องไม่ว่ากัน ก็แบรนด์จาก แบรนด์จากแบรนด์แผ่นดินใหญ่ จากเครื่องคอมมินนะคันนี้ เอส เก้าสามห้า เอ รอบเดียวรู้เรื่องไหมน้อง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube รอบเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง โอ้ โอ้กว่าจะสิ้นสุดนะพี่น้อง ประมาณ กิโลหนึ่งมั้งเนี่ยวิ่งมาเนี่ย รอบเดียวรู้เรื่องครับ เดี๋ยว ใส่แมสก่อน ปัจจุบัน LIUGONG ก็มีเครื่องจักรหนักทางอุตสาหกรรม ครบ ชุดครบเซตนะครับหรือว่าเกี่ยวกับ การเกษตร มีทุกอย่างพี่น้อง รถขุดรถไถ รถปาดรถดัน หรือว่าจะรถตัดอ้อยครับ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ